มีข่าวออกมาว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้า EV ในประเทศเกาหลีใต้นะครับ ยอดตก
ครับ
ถือว่าเป็นการตกครั้งแรกในรอบ 6 ปีที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นเราไปดูเรื่องนี้กันครับ ข่าวนี้นะครับ เปิดเผยออกมาจากสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งประเทศเกาหลีใต้
ครับ ครับ
หรือ KAMA
ครับ
ถ้าเป็นบ้านเราก็รยสทถูกไหมฮะ
ไม่เกี่ยวสิ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เราไม่ได้ดูอุตสาหกรรมอะ
อันนั้นราชยานยนต์ไม่เกี่ยวโอเค
ถูกครับไม่เกี่ยวการดูการแข่งขันนะ
อันนี้สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์เขาเปิดเผยว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
EV ในประเทศเกาหลีใต้
ครับ
ปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ลดลงเหลือ
เหลือ
157,823 คัน
ครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ครับ
0.1%
ฟังแล้วตกใจ
ซึ่งพอผมอ่านข่าวมาถึงตรงนี้ปุ๊บผมอยากจะกลับไปถามสมาคมว่า 0.1% คุณก็เป็นข่าวแล้วเหรอครับ
เอานะ
โทษนะฮะพี่ <laughs> พี่ตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอ
คือคิดง่ายๆดีครับคือ6 ปีเขาไม่เคยไงบวกมาตลอด
อ๋อแต่
ว่างั้น
คือรถไฟฟ้า EV ในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
2017 เขาเริ่มมีมา
ครับ ครับ
ทุกปียอดมันขึ้นตลอด
ครับ
ปีที่ผ่านมา 2023 เป็นปีแรกที่ยอดมันตก
ครับ
ถึงแม้จะตกนิดเดียวก็ตาม 0.1%
ครับ ครับ
นะครับแต่มันก็เริ่มมีแนวโน้มอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกนักวิเคราะห์หรือสำนักข่าวเหล่านี้ต้องออกมาวิเคราะห์กัน
อ่า ครับ
นะฮะเขาวิเคราะห์กันว่าอะไรครับพี่เอสาเหตุในการตกครั้งนี้นะครับมีการออกไปทำการสำรวจผู้ใช้นะฮะแล้วเจ้าของรถ
ครับ
EV ในเกาหลีใต้
ครับ
พบว่าความกังวลใหญ่สุดเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถ EV ก็คือการเกิดไฟไหม้จากอุบัติเหตุรถยนต์
ครับ
EV ชนกัน
ครับ
หรือเกิดไฟไหม้ในขณะที่รถไฟฟ้าชาร์จอยู่
ครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยทำให้เห็นว่าเขาบอกว่าสำรวจแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีความกังวลในเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับผม
จากตัวเลขที่เขาบอกว่าคือบอกว่าจากสถิติอุบัติเหตุในปี 2023 เนี่ย
ฮะ
เขาบอกว่ามีรถไฟไหม้ในเกาหลีเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นแบ่งเป็นรถEV เนี่ย
ครับ
ประมาณ132 คัน
132 คัน
เขาก็เลยบอกเนี่ยแหละประเด็น132 คันมันทำให้ตกใจ
อ๋อ
แล้วก็ยังต่อในเนื้อข่าวต่อไหมครับ
มีต่ออีกนิดนึง
ในขณะรถยนต์สันดาปไหม้ไป 4,000 คัน จากประเด็นต่อปี
ต่อปี
คือ 100 กับ
คือ
4,000
ข่าวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย
ครับ
ควรไปกังวลอีกเรื่องหนึ่งไหมไอ้เรื่องรถสันดาปไหม้ 4,000 คันไหม
แม่ ประเด็นนี่ต้องบอกประเด็นฟังมันสองมุมละสองมุมคุณผู้ชมเรื่องนี้เราคุยกันเหมือนกันคือมันสองมุมคือมองในมุมเนี้ย132 คันกับ 4,000 คันเนี่ย 4,000 คันรถสันดาปดูเยอะกว่าเยอะแต่
อ่า อ่า
ต้องมาบอกว่าอันนี้มันถูกเทียบโดยสัดส่วนที่ไม่เหมือนกันคือต้องมองว่าถ้าเรามอง 132 คันเนี่ยเขามองจากตัวเลขเนี่ยเขาบอกลดลงเนี่ย
ยังไงครับ
105,000 57,000 เนี่ยคันเนี่ยที่ลดลงคือหมายความว่าเขาเฉลี่ยว่ารถเขาขายได้ประมาณปีละแสนคัน
อ่า อ่า อ่า
แล้วตัวเลขเนี่ยคือ132 คันแต่ถ้ามามองต้องมองกลับด้วยครับว่า 4,000 คันอ่ะมันของรถที่มีเท่าไหร่
อ๋อทั้งหมดที่มีมาตั้งไม่รู้กี่ปี
ในเกาหลีใต้ คือตัวเลขมันเลยอาจจะเป็นสัดส่วนที่ถ้าเทียบเท่ากันแต่อย่างเดียวกันเนี่ย
เออเออ
มันอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันไอ้ 132อาจจะเปอร์เซ็นต์มากกว่า
เออ อ๋อ
ในอุบัติเหตุ
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์นั้นมาเขาบอกแค่ตัวเลข
เฮ้ยมีเหตุผล
นะ
เฮ้ยคุณนี่มาจากสมาคมอุตสาหกรรมเกาหลีหรือเปล่าเนี่ย
ในมุมนี้ อันรับมา
เฮ้ยคุณรับตั๋วมารับ ticket มา
นิดนึงมาช่วยแก้ข่าวด้วยเหรอ
มีที่ไหนเราปะโทนะฮะคือเราอ่านข่าวไปเนี่ยเราเริ่มสงสัยว่าสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์เขาต้องการอะไร
ครับ
เขาออกมากังวลกับเรื่อง132คันไฟไหม้ในขณะที่รถสันดาปเนี่ยไฟไหม้ไป
อ่าฮะ
4,000 คัน
ไม่เขาบอกมันเป็นมุมที่เขาไปสัมภาษณ์มาครับจากความกังวลของผู้บริโภค
ฮะ
ซึ่งมันทำให้ตัวเลขในรอบ6ปีอ่ะ
ครับ
ที่เคยบวกตลอดอะบวกบวกบวกมาตลอดทำไมปีนี้มันลดลงแต่โหแต่ฟังลดลง 0.1%
เนื้อข่าวเนี่ยจบแค่นี้เพราะที่เหลือเนี่ยมันเป็นน้ำๆละเราไม่เล่านะฮะแต่ผมอยากจะวิเคราะห์ต่อว่าสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เกาหลีเนี่ยเขาอาจจะลืมคิดเรื่องหนึ่งไป
ครับ อ่าฮะ ครับ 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 ครับ
นะฮะ
ยังไงครับ
ตลอด6 ปีที่ผ่านมารถไฟฟ้าขายดีคือมีคนมีอัตราเขาเรียกอะไร
ครับ ครับ
adoptation คือมีคนที่เปลี่ยนจากรถสันดาปมาเป็นรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับครับ
พอ6 ปีเนี่ยคุณเห็นไหมคนที่ซื้อตั้งแต่ปีแรก 2017 นะฮะซื้อมาจนถึงตอนนี้เขายังใช้รถคันนี้อยู่
ครับ อ่าฮะ
ปกติคนทั่วไปถ้าขับรถสันดาปเนี่ย4 ปีเปลี่ยนรถครั้งหนึ่ง
อืมอืมอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเกณฑ์เฉลี่ย
ครับ
นะครับแต่คนขับรถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
รถไฟฟ้ามันใช้ทนกว่ารถสันดาป
ครับ
เขาซื้อมาตั้งแต่ปี 2017 มาจนถึงปีนี้เขาเลยไม่ซื้อรถใหม่
ครับ
ยอดขายมันน่าจะตกจากคนซื้อไฟฟ้าไปแล้วแล้วไม่ซื้อใหม่เปล่า
เดี๋ยวก็
0.1% น่ะ
เอาก็แล้วทำไมคนซื้อใหม่ไม่ซื้อเพิ่มอ่ะ
ก็มันอาจจะซื้อกันเยอะแล้วไงคือแสนกว่าคนนี่คือคนในเมืองที่ชอบใช้รถไฟฟ้าแล้วที่เหลือเป็นคนชนบทที่ยังต้องใช้รถบรรทุกรถกระบะรถอะไรก็ว่ากันไป
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะก็เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่ไหมฮะ ผมว่ามันอาจจะคือในจุดที่อิ่มตัวของการ
ครับ
adaptation
ครับ
ซึ่งสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเขาน่าจะนึกถึงเรื่องนี้ด้วยเขาไปคำนึงถึงเรื่องไฟฟ้าพอชูประเด็นมาเรื่องรถไฟฟ้าไฟไหม้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไปสร้างความหวาดกลัวให้กับคนขับรถ
อืม ครับ
EV
ครับ
เนี่ยนี่ขนาดคนสันดาปนะมาเล่าเรื่อง
อื
EV นะเรายังต้องออกตัวไปทางนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเราไปใส่ร้ายรถ
ม ครับ
EV
ครับ
ถูกไหมฮะ
เล่าไปเล่ามาเริ่มฟังแล้วครับว่าพี่หลามน่าจะเข้าประเทศเขาไม่ได้แล้ว
ทำไม
สมาคมน่าจะไปรอให้สนามบินนะตอนเข้าประเทศ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวเกาหลีนะรอบล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยตม.บอกว่าเอ้ยนี่มันด่าสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ส่งมันกลับ <laughs> สวยแล้ว <laughs> นะฮะเอาแต่เอาจริงๆนะคือเวลาเราเจอข่าวอะไรในเมืองนอก
ครับ
ที่มัน พาดหัวข่าวในเชิงที่แบบว่าน่ากลัวน่ากลัว
ครับ ครับ
อย่างเทสลาเรียกรถคืนอันเนี้ย
อ่าฮะ
รถไฟฟ้ายอดตกเพราะไฟไหม้อะไรเงี้ย
ครับ
คือเอาจริงๆเราต้องอย่าไปเป็นเหยื่อของข่าวเหล่านี้
ครับ
เราต้องวิเคราะห์กันตรงๆว่าเฮ้ย 0.1% เองมันยอดนิดเดียว
ครับ ครับ
มันแค่ความอิ่มตัวของผู้ใช้หรือเปล่าแค่นั้นเองใช่ไหมอย่าไปหลงตามเขานะครับ
อืม ครับ
นี่คือหลักการนำเสนอข่าวของช่องเราครับขับรถดีๆครับถึงแม้ผมจะเป็นคนสันดาปก็ตามถึงแม้ผมจะไม่ขับรถไฟฟ้าก็ตาม
ครับ
มีรถไฟฟ้าไหมเรา
ไม่มี
ไม่มีงั้นเดี๋ยวเรียกการไฟฟ้าไปที่บ้าน
ได้ได้ได้